สวัสดีครับอยู่กับช่องอีสาน audio นะครับ นี่ผมพามาดูตู้ลำโพงที่ผม ซื้อมือสองมานะครับ นะตัวนี้คู่ละ สองพัน ครับ บ่ได้ใส่งานครับเอาทิ้งไว้ข้างบ้านครับ นำมาฝากสมาชิกเนาะตัวนี้เป็นตู้หน้าเปิดนะครับ รูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมน่าจะเป็นสูตรลูกเต๋าครับ เนี่ยมี port ลมอยู่สี่ port นะ บางคนเขาเอ่นว่าตู้สูตรมาตินนะครับ ถ้าผิดพลาดขออภัยเนาะ อันนี้เป็นดอกคาเนะนะครับดอกสิบห้านิ้วครับตู้ก็สิบห้านิ้ว ตอนนี้ผมถอดสกรูแล้วก็เอาตะแกรงออกแล้ว นี่ถ้าเป็นมาเดิมๆจะเป็นตะแกรงแบบนี้ครับสนิมมีเบ้าเสียบนะครับเดี๋ยวเอาออกกัน ดอกคาเนะนะครับนี่ดอกสิบห้า อ่ะดูด้านหลังก่อน ด้านหลังของดอก คาเนะรุ่นไหนเนี่ย มรกตครับสิบห้านิ้ว แปดโอห์มนะครับ power กำลังวัตต์อยู่ห้าร้อยวัตต์ครับดู ดูว้อยกัน ว้อยผมว่าน่าจะเป็นว้อยสองนิ้วสองนิ้วครึ่งมั้ง ไม่น่าจะถึงสามนิ้วครับ ดูด้วยตานะครับ อ่ะนี่เป็นดอกสิบห้านิ้วเป็นโค้งแบบโค้งปั๊มธรรมดา มาดูตัวตู้ครับนี่ตัวตู้ อันนี้ตู้น่าจะตีเองนะครับดู ก็ใช้ได้ครับ ไม่ น่าจะสิบ สิบห้ามิลครับตัวดามยี่สิบมิล นี่ครับเป็นสูตรแบบนี้เลยบ่มีหยังบุ โอ้ยตัวนี้นะครับนี่ตัวเบาครับ มันขึ้นมาแบบนี้เลยปกติมันต้อง มันต้องกึงครับลงไปนะครับนี่เสาะ ใส่เราเตอร์เสาะลงไปครับเจาะลงไปเนาะมันจะได้เรียบครับตัวนี้เป็นแบบ นุ่นๆครับ นี่ครับ เดิมๆมันจะมาแบบนี้นะครับนี่ตะแกรงก็ขึ้นสนิมแล้วแหละ ซื้อมาแล้ว ไม่ได้ใส่ครับเห็นว่ามันถูกดีก็เลยซื้อมา นำมาฝากนะครับผมเนาะอันนี้ตู้แบบสไตล์แบบ handmade ครับนี่บ้านๆเลยครับนี่ นะถือว่าโอเคนะครับ ในราคานี้นะยอมรับได้ได้ดอกพร้อม แล้วก็มีตู้ด้วยครับ อ่ะนำมาฝากสมาชิกผม เอาใจ คนที่ชื่นชอบเครื่องเสียงเนาะเครื่องเสียงบ้านๆครับรากหญ้าครับนี่ เอาไว้เปิด เล่นสงกรานต์นี่สบายเลยครับนี่